สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านปู่ฤาษีสุรัตน์เนาะค่ะเนาะมาตามตัวเลขเนาะค่ะเนาะอ่ามาตามตัวเลขอ่า งวด ที่แล้วเนาะค่ะเนาะอ่าท่านประวัติเนาะค่ะประวัติวันวินเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาขอ ที่นิวสุรินทร์เพิ่นมาขอตัวเลขอยู่นี่เนาะค่ะมาขอกับปู่ฤาษีสุรัตน์เพิ่นก็ถือไปเนาะค่ะเลข อ่าขอธูปเนาะค่ะจุดธูปขอได้เนาะค่ะถือมื้อนี้เพิ่นมาแก้เนาะค่ะเนาะเอาเสื้อผ้าเอาผลไม้มาแก้บนมาอ่า แนวงวดนี้เฮามาตามอีกเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเพิ่นเอาจุดมาจุดธูปขอจากอ่าพ่อกระไดแม่วาสนาเนาะค่ะไปเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะว่า ปู่ฤาษีสุรัตน์จะบอกตัวเลขตัวไหนอ่าแล้วก็จุดธูปจะได้เลขอะไรเนาะค่ะไปเฮาไปตามงวดวันที่อ่าสิบหกพฤศจิกาหกเจ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะอ่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะไปเฮามาตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปกันเลยค่ะ
แก้บนนะครับแก้บนเพราะว่า งวดที่แล้วเรามาที่นี่นะครับใครที่จำที่แอดมาหาพ่อสุรัตน์นะครับพ่อคุณพ่อสุรัตน์นะครับมาที่นี่และจุดเลขธูป ได้ เจ็ด สามสองนะครับได้เจ็ดสามสองก็เลย ไปเสี่ยงนะไปเสี่ยงก็เลยบอกว่า
ที่ ที่ศาลแม่อะไรนะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้า พอดีมองไปเห็นชุดเกเนี่ยมันเก่าแล้วก็เลยบอกว่าถ้าแม่ถ้าเราได้โชคเราก็มาแต่ถามว่าได้เยอะไหมไม่ได้เยอะหรอกครับก็ไม่ไม่พอที่จะนี่แต่ด้วยความที่เรามีสัจจะวาจา
อืม อืม
ในการที่เรามาขอโชคขอลาภที่นี่แล้วเราก็เลยอ่ะในสัจจะวาจาที่เราได้พูดไว้ว่าเราจะมอบชุดแล้วก็อ่าเสื้อขาวชุดขาวให้กับปูครับกับย่า
ให้กับ ปูอะไรถามแกชื่อ
อ่าคือปูอะไรนะ อ่า
ปูก็ได้
เอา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 
ปูก็ได้
ปูกระได
ก็ได้
แม่วาสนา
น้อง
แม่วาสนา
แม่วาสนาปูกระไดกับแม่
อ่าจะได้มีชื่อนะถ้าอยากมาขอ
อืม
วาสนา
โชคได้
อ่า
ปูกระ
นะครับ
พ่อปูกระได
ไดกับแม่วาสนา
นะครับแล้วก็แม่วาสนาอันนี้ก็จะเป็นแม่วาสนาด้วยอันนี้พ่อปูกระไดนะครับเพราะมาแก้บนวันนี้
ครับ อ่า นี่ครับ
มันเข้าแล้วท้ายออก
ก็จะมีผลไม้
อืม
มันเก่าแล้ว
ท้าย
บาท
ใช่ครับ
ท้ายออก
เดี๋ยวจะ
อืม
ถ่ายออก
โอเค
เดี๋ยวจะเอาอันนี้นะเดี๋ยวจะให้พ่อเก็บช่วยแก้บนให้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนสื่อเนาะแต่เราเอามาถวายท่านก็เดี๋ยวให้ท่านบอกกล่าวให้นะครับ
อ่าพูด บอกว่า
ครับ
โอเค
บอกกล่าวให้เนาะ อ้อยทุบประมาณเอา
อืม
อ้อยทุบประมาณอ้อยทุบอ้อยทุบ
ทูบ
ดอก
จุดจุดธูป
ทุบดอก
อ่ะเดี๋ยวให้ตาแกนำว่าบอกว่าลูกหลานมาแล้วเอาชุดมาเปลี่ยนให้ไหม
จุดธูปกี่ดอก
แท็กมัดอ้อยจุดเนื้ออันนี้อันนี้
อ่า
แดงมะพร้าว
เปลี่ยนเอาเส้น
จุดธูปสิบดอก
แล้วธูปเทียนนี่ล่ะไม่ได้แกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
มันยังย้อนเนาะ
ที่มีที่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ย้อนไหม
มีอันนี้
ย้อนแสง
ไปฝั่งโน้นปะ
ไม่ให้ตาพูดแล้วบอก
เดี๋ยวก่อนได้ดูก่อนมันย้อนแสง เออตรงนี้ได้กว่า มามาฝั่งนี้ดีกว่า
เนาะ
สาธุ
สาธุ
ธุ
สาธุ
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 คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณ
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอง
ทุกพระองค์
ถึงไหลกระบงก็ด้วยเงี้ย
บาท
ให้เซลตุเซลทม
อืม
ผู้ข้าถือศีลหารักษาศีลแปด
อืม
ทำมัดเย็นมันรับมันตะโตแตงขันหาขันแปดเจ็ดชั้นเก้าชั้นสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เห็นไหมแดดออกอีกแล้ว
เจ้าของ หมอปักรักษาประจำตั้งทั้งไห้ตั้งยกเข้ารั่วที่ครูบาอาจารย์หมอปักรักษา ครอบครัวคนเจ้าก็คนสุขสบาย เราสบง่ายนี่ ไงเนี่ยก็ คนตกคนโยม มอติ้งแพรเชอซับตึกน้ำแดงเตียกเตียกเกีย เอ่อปากกาอ้อยชุด ก็ครูบาอาจารย์เบิกเด้อโชคลาภเอ้ยคนน้อยเจ้า หนึ่งบานสร้างเธอบนหน่อยเตียนเอ่อ ปรกบุญเนี้ยสไลปีเนี้ยมอ มอบอกโชคลาภบอกไปอ๋อ
ครับ ครับผม
เบอร์เดอร์ซ่า
จุ
เลขลอตเตอรี่
ครับ
ประมวยโตใบโตปีโตบอลลาง เขาไม่เจาะอ้อยเลิงเลย
อืม
หมดนี่ อ้อยคอยเจ๊ะเลี้ย มาถึงบ้านมาสร้างเท่าบอนหน่อยเตียน
อืม
เธอเบอร์เรือซาครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
แค่กระบัน บนกระดอกกอดแค่กระดักห้อยนี่
อืม
เบสแจงปีใหม่ห้อยบอกไว้อ๋อไอ้คนซอกคนยม
ครับ
หมอเธอบนหน่อยเตียน หมอหอบหมอซาเด้อนี่
ครับ
แต่ถ้ามันเฮามันรัว ครบจะอังเนมอน
นิมนต์
เราช่วง
นิมนต์
สาธุ สาธ
เจ้าพ่อก็ไดุ้ แม่วาสนาพอหรือเสตาไฟ
ครับ อืม
หลวงเตี้ยแม่นางสอนนางลำแม่กองยิงเท่าในพักพังคุณปุ่มเทวดา ครบจะอัง มอปักรักษามอหกมอภาษา ได้ทำมันเฮามันลัว ออม ครบจะอัง อโชคลาภ นอต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศช่วยโมดลื่นทางบ้านสร้างเท่าบอลหน่อยเตียนบอกครูบาอาจารย์มันบอกก้อยเท่านั้นหนึ่งบ้านสร้าง
อืม อืม
มันเกิดปัจจับปัจจัย บอกไอ้อ๋อไอ้คนพ่อคนนมคนเจ้าสร้าง
อืม
เท่าบอลหน่อยเตียนหรือสมมบอลสำเนียงครูบาอาจารย์เธอเบอร์เรือซา พัฒนาเสียงนาบันจัดพัฒนาเด้อ สาธุ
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 สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุ
สาธุเด้อเดี๋ยวเราจะมารอลุ้น เพราะว่ามันจะมีเลขของพ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพ่อ
อืม
สาธุ
เมื่อกี้แกบอกว่าปีใหม่แล้ว
อืม
อืม
ให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานด้วยนะ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้แกบอกให้กล่าวไหม
เดี๋ยวหา
เอาพวงมาลัยดะดะ
เดี๋ยวหาเก้าอี้มาให้พ่อนั่งตรงนี้ดีกว่า
หลวงตาตา เอาโยพวงมาลัยดะ
เดี๋ยวผมหาเก้าอี้ก่อน
และพูดลายเด็ก
มีเก้าอี้
เนี่ยเลย
อันนี้ อันนี้ อ่ะออเจ็กมาเลย
อดเออ
โอ้ย
ว่าออยออย
โอ้ยเถอะวะ
มาเที่ยวแรกเที่ยว
ฮะเอาเอานี้ไว้
เจอเก้าอี้
อันนี้ดะชันดะดะปีดะสัน
ไม่เดี๋ยวให้พี่พี่แกจุดเองนะ
เอออันนั้นเดี๋ยวเขาจุดของเขา
อันนี้เอาอันนี้มาให้ ชุดเอาเอาชุด
ดะตา เดี๋ยวเราได้โอ้จุดจุดจุดเออนี่อันนี้เด้อเด้อเดี๋ยวเขาเขาไปไทย
อ่า
อืม
อ่าเขาไปใส่แล้วไม่ต้องถ่าย
อธิษฐานแล้วก็ง่าย
ตัวอดตกอดตก
อ่าจุดธูป
จุดลึกๆไง
เออ
จุดธูปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้น
จุดลึกๆไง
ส่งเออส่งเต็มพลัง
เอาเลย พี่เอ่อยกไปเลยยกอ้อมเดินมานี่
ตาแน่นอน
อ่าเดี๋ยวอ่าเอาไป
อะไรไหมเล็บ ถูกไหมเล็บ
ของปลอมด้วยนะ ไปข้างพุ่น
มอยังแก
เป็นยังไงปูครับ
มอสุดมันตอนละไงพัก
เอากล้วยกล้วย
มาเปลี่ยน
พิง
เอาหัวกล้วยเนี่ยเอาหัวกล้วย
ให้เด้อเป็นสองชุดเลยเป็นสีเขียวมรกตเด้อ
มายังที่ประเดิม มัดมันคุยเตะโยนไปตามมุนกับบ้าน
ถ้ายังไงก็ ถ้าจะตามไป
อืม
นี่เต้จุด
บอกเข้าฝันก็
แต่
ครับ
นะ
มันเคยผ่านหม้อหนา
บาท
อันเดียวจะดับ
อืม
มันเจ๊เขา
ครับ
แต่
นี่เธอแบบนี้
ตาไม่รู้จักโกหก
ตาไม่โกหกไม่
อ๋อ
มา
เป็นอ่าตามานี่
มาถ้าทำแบบนี้ถ้าทำถูกแล้ว
มานั่งนี่ อืม
ก็ ไม่เคยผิด
เออ
เอา เอาคุยเตร
คือแปะ
อืมสวยสวย
ใหญ่ฟอง
บอกกล่าวทางแม่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้พ่อ เขียนเลขที่ชอบให้สลันงดนี่สลันเลโอ้ย
น้อยเองนะเน่งอ้อยนึงปรับอ้อยกระแส
อาน้องอ้อยเอาเซโอ้ย
เซเลย
เตะขมามันเซมันได้
ได
เซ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 ได้เซ
อ๋อเซ้รมา
คัดกระแส
ได้
มาเซ
เออ
เดี๋ยวพ่อจะบอกและผมจะเป็นคนเขียนนะครับ
ได้
นั่นแหละ
เลขชอบของพ่อสุรัตน์นะเลขชอบของพ่อสุรัตน์นะเดี๋ยวจะมาเขียนนะครับ
อืม
อ่ะนะครับ
สี่เจ็ดแปด
นะ
อืม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
โอ้โหเขียนไม่ทันเลย
ขออีกรอบคุณพ่อ
ยังบ่ทันตั้งตัวเลยเนาะ
สี่ เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด นี่เรา ปะเน่เมียนเอยติด
ไทยติด อ่าอ่าห้าเก้า
ห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้าห้าแล้ว
อะไรนะห้าห้าห้าเก้าบ่
ละเก้าห้าบ้าน
บ้าน
เออ
อ๋อ
ติ้งเล็กมันกลับทั้งนางแหวงบ้าน
เนี่ย
อ๋ออ่ะ
แกบอกว่าห้าเก้าผมเขียนเก้าห้า
เออมันจะออกกลับกัน
เจ็ด เจ็ดแปด
เจ็ดแปดนำ
เจ็ดแปด
ขีดเออขีดก้อนแล้วกันเออ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเจ็ดแปดเลย เออ
ตรงๆเลย
อ่า
อ่านี่แหละ
ปันแน่
เออ
ขอให้ให้แค่นี้งวดนี้
โอ้ ของคุณพ่อสุรัตน์แค่นี้เอากันเจ๊เต็กนะ
อืม
พลุมพอง
อืม
เออครูบาอาจารย์โอ้ยคนสักคนโยม
อืม
อิมินาบุญกรรมเมนะ โดยเดชะผลบุญแห่งข้า
อืม
อุทิศไปนี้ขอไปคำชูอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์เม็ดลักษณะเพื่อรักสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพระเล พระนางธรณีพระแม่น้ำคงคาพระมะโจดานนายพันปิยบาลนายพันธุระ
อืม
เสนาบดีกับทุบาลทั้งสี่สีอำมาตย์นำมาธิกาเบื้องบนจนถึงที่สุด พรหมหาเบื้องต่ำตั้งแต่เจวีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยชอบสุดจักรวาลอนันตจักรวาลท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
โดยเดชะผลบุญแห่งข้า
อืม
อุทิศไปนี้จงเป็นปณิสัย เป็นปัจจัยเพื่อทำได้พระนิพพานในปัจจุบันการนี้เทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดเก้าห้า
อันนี้มายังไง
เก้า
เลข
เดี๋ยวเขียนวันที่ด้วย
ห้าเจ็ดแปด
เลขของปู่สี่เจ็ดแปดนะครับ
อืม สี่เจ็ดแปด
ครับ
สี่เจ็ดแปดนะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวเรามารอลุ้น
เก้าห้า เจ็ดแปด
เลขที่ผมได้งวดที่แล้วคือเลขที่ผมจุดธูปกันนะครับแล้วก็ได้เลขที่อ่าเจ็ดสามสองแล้วก็เอาไปเสี่ยงแต่ถ้าเลขเขาบอกอันเนี่ยได้หลายแต่ว่ามืองี้หวังว่า
อืม ครับ อืม
ท่านบ่ให้เลขอันเราสิได้หลายนะครับนํแต่ว่า
อืม
อันนี้เดี๋ยวจะเขียนก่อนเนาะวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
ครับ
สิบหกพยนะครับสิบหกพยนะครับ ที่ศาลพ่อสุรัตน์นะครับนี้
เขียนทูป
เดี๋ยวรอเลขธูปอีกทีหนึ่ง
หนูกำลังหนูกำลัง
สิบหกพยหกเจ็ด
อ่ะนะครับ
อืม นะ
เดี๋ยวรอเลขทูป
รอเลขทูบเด้ออันนี้ได้ของพ่อสุรัตน์แล้ว
ครับ ครับ
รอเลขทูบตรงนี้นะครับอ่ะรอกันนิดนึงเนาะนะครับมีอะไรพูดคุยกับคุณพ่อก็พูดคุยตามสบายเลยครับ
ครับ รอนิดนึง
ค่ะ รอเลขทูบอีกนะคะนะรอ
ครับ
ซื้อเลขซื้อบนซื้อล่างด้วยนะ
นะ
อืม
ฮะ
เออเออเดี๋ยว
ซื้อเลขซื้อบน
สองตัว
พอพอ
ซื้อล่างด้วยนะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเสียดายนะ
เดี๋ยวสดายโอ้ยออกมาเดี๋ยวสดายเด้อ
อืม
ต้องให้ซื้อบนซื้อล่าง
เออ
ซื้อบนซื้อล่างด้วยอ่า
อ่า จัดบนจัดล่างเดี๋ยวสดาย
สองตัว
อืม
สามตัวก็ซื้อโต๊ะด้วย
ครับ
อืม
อืมโอ้ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเออ
อ่ะ
เน้นตัวไหน
รอ นะ
มีเน้นเน้นไหม
มีเน้นไหมมีเน้นไหมพ่อ
เอาตัวเดียวพุทธวงกลมอ่ะ
กลัวกลัวกลัวแต่ไหม
อืม
อาณาจะบ้าอาณานะอาณาวงวงอาณานะ
อันน่าจะบัดเชง
ฮะ
อาณาแน่นอนแน่นอนอาณาอันนี้อันนี้
เออตั้งอันนี้ตั้งอันนี้บอกกี่บอกประดาม
โอ้ แน่นอนทั้งสอง
ทั้งหมดเลย
อืม
แน่นอนทั้งสอง
แน่นอนทั้งสอง
ก็ให้แค่นี้จะเอาแคนขนาดไหนอีกโว้
เออจะเอาแคนขนาดไหน
เอา
เออ
แคนแคนแล้ว
เก้าห้ากับเจ็ดแปด
กี่อ้อยปนอกขมัง
ให้แค่นี้ออดปะเนเองน้องโยสได้ติดแต่โจพอว่างั้นเนาะจะให้แค่นี้เองจะเอาอะไรอีก
อืม
อืม
ถ้าซื้อไปเป็นก็ไม่ต้องเล่นเนาะไม่
อันนี้ก็
อืม
สามตัวก็ซื้อโต๊ะด้วย
ต้องเอา อืม
ซื้อโต๊ะ
อืม
ซื้อ
ด้วยเออ
สามตัวก็
ซื้อโต๊ดด้วยอ่าโอเค
เออโอเค
เดี๋ยวเรามารอกันนะครับ
ครับ
ตัวสุดท้าย
ครับ เออ
อืม
หลวงปู่สวง
ครับ
สมัยเป็นป่า
อืม
ครับ
ครับ
เขามาอยู่นี่
อืม
ผมก็มา อ่ามาเอาดินใน อ่าโค่นต้นไม้
อืม
มาโค่นต้นไม้แถวนี้
อยู่บ้านอ่า
อ๋อปลูกบ้านอยู่นี่
มา มาบุกเบิกมาบุกเบิก
เขาลงมา
อืม
อืม
ให้กระเป๋าเอาไว้ไปเนี่ยเอาไว้ทำบุญนะลูกนะ
อืม
เอาเขาบอก
อืม
พอไม่ถึงห้าหกปีเขาเขาส่งมาอยู่กับผมเลย
อืม
โอ้
อืม
ถึงรู้เลย
เอาหลวงปู่สวงมาเข้าทรงอยู่นี่เลย
เขาส่งอยู่กับผมทุกวันนะ
อ๋อ
อืม
ผมมาจะฆ่าอะไรสัตว์เนี่ย
ครับ
ฆ่าปลากระป๋อง
อืม
อืม
มาม่ากับไข่
อืม
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่กล้าฆ่าเนาะ
แปด
อืม
ไม่กล้า
ตรงกันเลย
กินปลากระป๋องมาม่าไข่
เจ็ดแปดตรงกัน
ครับ สามอย่าง
อืม สามอย่างเลย
เราจะไปดูเลขทูปกัน
อืม
เจ็ดแปดตรงกันหนึ่งเจ็ดแปดตรงกันเลย
หนึ่งเจ็ดแปดครับทำไมตรงกันแท้
หนึ่งเจ็ดแปดอืม
พ่อเขียนให้ สี่พ่อเขียนให้
อืม
สี่เจ็ดแปด
ค่ะ
อืม
จุดวันนี้ได้
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
โอ
อืม
คือคักได้ดิคักหลาย
้
ตรงกันเลย
ตรงกันเป๊ะ
ตรงกัน
เอาเขียนไว้ทั้งล่างเนี่ย
อ่าเดี๋ยวสิเขียนให้ข้างล่าง
เลขทูบ อืม เลขทูบเลขทูบมาแล้วครับ
เลขทูป
หนึ่ง เจ็ด แปด
แปด
สีแดงเลย
อืม เน้นๆนะเจ็ดแปด
เน้นเลย อ๋อ อืมอืม
ถ้าเกิด
อืม
เรียนมันจบเมื่อกี้เจ๊เอง
สามแปด
เออ
เฮ้ยค่ะ
สามสามแปดตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ฮะ
จะบะเชงเลยเนาะ
เป็นอะไร
เป็นนี่
เป็นเลขสามไม่ใช่เลขแปด
ฮะ
สามชัดเจน
สามกับแปดตัว
โอ้
แล้ว
เดียวกัน
ชัดใช่บอกว่าแปดเลขสาม
มัน
มันเดิน
เป็นเลข
ยังไม่
ล่าง
สาม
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 แล้วสุด
กับแปด
สามไม่ใช่แปดนี่
อ่าเขียนแปดเออสาม
สามครับ เอา
ตัวเดียวกัน
ก็ได้เออเออแจกกับบาสสามกับแปดตัวเดียวกันครับ
อืม
เอาอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้นึกนึกว่าเป็นเลขแปดเนาะมองไปที่เป็นเลขสามนะครับให้
ครับ อืม ครับก็ไม่อยากฆ่าออก
ค่ะ
ก็เลยไม่อยากค่าออกก็หนึ่งเจ็ดแปด
อ่าเป็นหนึ่ง เจ็ด
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสามแล้วแต่
แปด หนึ่งเจ็ดสาม
แต่ว่า อ่าแต่ว่าถ้าจะเอาที่นี่แคนแคนกันนะที่เป็น
อืม
ถ้าเรามีโชค
หนึ่งสาม เจ็ดสาม
อยู่กับว่าวโน่นแหละเลข
อืม
เลขอยู่กับว่าว
อยู่กับเรา
อ่ะ
อืม
อ๋อ
พ่อเคยบอกว่าถ้าอยากเห็นไปดูที่เบ้าเนาะ
ถ้า เลขอยู่กับว่าว
ดูดูกล่องให้ผมเนี่ยเป็นจังไหนมันลงไป
โอเคโอเคโอเค
ลงไปสิหอดหลัง
โอเค
พอดีพอดี
เอา
อืม
สรุป ตามนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็จัดไปนะครับส่วนตัวเอสก็สิจัดคือเก่านะ
อืม อืมอืม อืม
ค่ะ
ครับคือจัดคือเก่าสิเข่าหรือบ่เข่า
อืม
ก็ว่ากันไหมแต่ว่า
ก็มากคือเก่า
อืม
สิ่งที่เราได้ทำก็คือเราได้พูดได้สัจจะวาจาที่เรามาที่นี่แล้วเราสัจจะวาจา
อืม
ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยการที่เรามีสัจจะวาจา เราก็ต้องมาแก้บนมาทำพิธีนะครับ
อืม
อาจจะหมดบ่หลายนะครับ หมดไปประมาณ สองพัน นะครับ
อืม
เครื่องทั้งหลายนะครับ ก็บ่ได้จำใดนะครับก็มาเฮ็ดให้เพื่อนนะครับให้ความสบายใจที่เราได้ทำที่เราได้ขอ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่มีจริงอยู่ที่เราพิจารณา แต่ว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ทำตามที่เราได้กล่าวไว้นะครับ สัจจะวาจาของคนจะขลังหรือไม่ขลังอยู่ที่คน
กับ
อืม
พ่อ
นะครับ
อะไรนะ
พอเอาโอ้ยเอาโอ้ยนี้
พ่อสุรัตน์
เล็กเตอร์
เอา
ปู ปูอะไรนะปูกระได
โอก็ได้แม่
ก็ได้
ปูกระได
วาสนา
ปูก็ได้
แม่วาสนา ปูกระไดแม่
ก็ได้กับ
แม่
กับแม่
วาสนา
วาสนา
วาสนาครับผม
อ่ะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ
อ่ะก่อนนะบอกตัวเลขก่อนสุดท้ายนี้
เออคือยายยายยาย
สุดท้ายนี้
อ่ะ
คลั่งๆให้ปู่พูด
สุดท้ายนี้ เอาเอายายสุดท้ายนี้เละนา เมียนตรงนี้ครับ
ยายคลั่ง
อืม
ให้แกพูด <laughs>
เอา
สุดท้ายนี้ เละโอ้ยเละโอ้ยเป็นโอ้ยเละโอ้ยสุดท้ายนี้เจอโตเละโอ้ยคละ ปรับคูณปรับเจ้า
ชบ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 เออใช้สมาธิ
นั่งทางสมาธิ
แกใช้สมาธิ
เปเตเจียวโตโก
หืม
โอ้โหอ่ะ ตาเตเตเต
อืม
เจหัง
แปลว่า
พุทธังธัมมังสังฆัง เตโจโบหงโตโลโสเกมา
อืม
อาตาตา เต บุญปุ่มเป็นปุ่มใบ
อืม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดแปด
เตโกโหมอง
แปด
โยมหะ
โยโมเฮยเอามาแล้ว
เอามา
เอ
เอามาแล้ว
แล้ว
เอามาแล้ว
อ บอกบอกบอกเอ้ยคน
เบิกให้แล้ว
เปิดเปิดเปิด
เจ้า
เปิดให้แล้ว
เตปหา ตาเตกาปาโตโก
อืม
อืม
เออเป็นบุญปรำ
เก้าห้า
ปุ่มพิลปมใบ บอกไอ้อ่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเปิดให้แล้ว
เปิดให้หมดเปิดให้หมด
บอก สาธุ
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 สาธุสาธุ
สาธุ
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 สาธุสาธ
สาธุ
สาธ
สา
ุ
ุ
ธุ
อ่ะก็อย่าลืมเรียกทูบเด้อหนึ่ง
อย่าลืมเลขทูป
เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สาม
หนึ่งเจ็ด
แปดเอ้ยหนึ่งเจ็ดสาม
สาม
อ่ะหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแปดนะครับอ่ะ
หนึ่งเจ็ดแปด
อ่ะ
แต่ว่าเลขทูปหนึ่งเจ็ดสามอีหลีครับผม
หนึ่งเจ็ดสามอีหลีครับผม
อ่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลัยค
คร บขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
รับ
ับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ประวัติความยิน